สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครือข่ายนะคะ ว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบทเริ่มต้นนะคะของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็คือระบบที่มีคอมพิวเตอร์อย่างน้อย 2 เครื่องนะคะ เชื่อมต่อกันโดยใช้สื่อกลางนะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ร่วมกันได้นะคะ อย่างเช่น เครื่องพิมพ์ สแกนเนอร์ CD-ROM หรือแม้กระทั่งฮาร์ดดิสก์เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ SneakerNet นะคะ ซึ่ง SneakerNet ก็คือการที่เราใช้แผ่นดิสก์บันทึกข้อมูลเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ส่งให้กับผู้ใช้คนอื่นนะคะ โดยใช้คนเป็นสื่อในการรับส่งข้อมูลนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ แต่เป็นเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพต่ำมากนะคะ เพราะเป็นการส่งแผ่นดิสก์ได้ช้า แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับการที่เราใช้ความเร็วของคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะทำไมต้องสร้างเครือข่าย อย่างแรกก็คือเพื่อติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน อย่างที่2ก็คือเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรร่วมกันที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของเครือข่ายคอมพิวเตอร์มีดังนี้ ข้อ 1 สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 2 สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันหรือเราแชร์กัน อย่างเช่น เครื่องพิมพ์ ฮาร์ดดิสก์ CD Writer สแกนเนอร์ ไว้ในเครือข่ายเป็นต้น 3. ประหยัดเนื่องจากสามารถใช้ทรัพยากรร่วมกัน 4. สามารถใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลในการติดต่อผู้ที่อยู่ห่างไกลได้รวดเร็ว 5. สามารถสนทนาผ่านเครือข่ายหรือการแชท 6. สามารถประชุมระยะไกลหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ 7. สามารถใช้ไฟล์ต่างๆร่วมกันได้ อย่างเช่น ไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ รวมไปถึงไฟล์เพลงเป็นต้น 8. สามารถใช้โปรแกรมต่างๆร่วมกันได้ อย่างเช่น พวกโปรแกรม Microsoft Office หรือการใช้งานโปรแกรมฐานข้อมูล ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องขององค์ประกอบพื้นฐานของเครือข่ายนะคะ องค์ประกอบพื้นฐานของเครือข่ายประกอบด้วย 1. คอมพิวเตอร์อย่างน้อย 2 เครื่อง 2. Network Card หรือ NIC Network Interface Card 3. สื่อกลางและอุปกรณ์สำหรับส่งข้อมูล เช่น สายสัญญาณ ได้แก่สายโคเอ็กเชียล สายคู่บิดเกลียว สายใยแก้วนำแสง ส่วนอุปกรณ์เครือข่าย เช่น Hub Switch Router Gateway 4. โปรโตคอล เป็นมาตรฐานสื่อสารข้อมูลของคอมพิวเตอร์ หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการสื่อสารกัน ปัจจุบันโปรโตคอลที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือโปรโตคอล TCP/IP ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่ใช้ในระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก 5. ระบบปฏิบัติการเครือข่าย Network Operating System เช่น Windows Server 2003 Novell NetWare Sun Solaris และ Red Hat Linux เป็นต้น การจำแนกประเภทของเครือข่าย การจำแนกประเภทของเครือข่ายมีอยู่ 3 วิธีคือ 1. ใช้ขนาดทางกายภาพของเครือข่ายเป็นเกณฑ์ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ LAN Local Area Network หรือเครือข่ายท้องถิ่น 2 ก็คือ WAN Wide Area Network หรือเครือข่ายบริเวณกว้าง 2. ใช้ลักษณะหน้าที่การทำงานของคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเป็นเกณฑ์ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ 1. Peer-to-Peer Network หรือเครือข่ายแบบเทียบเท่า 2. Client Server Network หรือเครือข่ายแบบผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ 3. ใช้ระดับความปลอดภัยของข้อมูลเป็นเกณฑ์ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. อินเทอร์เน็ต หรือเครือข่ายสาธารณะ 2. อินทราเน็ต หรือเครือข่ายส่วนบุคคล 3. เอ็กซ์ตราเน็ต หรือเครือข่ายร่วม